Hello everyone, welcome all of you to my English class. I'm your English teacher, Teacher Keng. สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาอังกฤษนะครับ อาจารย์ครูชื่อครูเก่งเนาะเป็นครูประจำรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ของเรานะครับ วันนี้ครูจะนำเสนอนะครับหัวข้อเรื่อง Health Problems Health problems นะฮะปัญหาทางด้านสุขภาพนั่นเอง Health ก็คือสุขภาพใช่ไหม Health สุขภาพ เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีปากกาก่อนนะครับ Health สุขภาพ ให้นักเรียนหาสมุดนะครับมาจดคำศัพท์ลงไปด้วยนะครับ สมุดต้องมีจดไว้จดคำศัพท์หนึ่งเล่มเนาะพร้อมกับตัวอย่างประโยคลงไปนะครับ Health แปลว่าสุขภาพ และคำว่า problems นะครับ problems แปลว่าปัญหาสองคำเนี่ยมารวมกันจึงได้คำว่าอะไรครับ ปัญหาทางด้านอะไรเอ่ย ปัญหาทางด้านสุขภาพ มีอะไรบ้าง วันนี้เราจะได้เรียนกัน เวลาเรารู้สึกไม่สบาย เราไปหาหมออย่างเงี้ย หมอก็ถามว่าเป็นอะไรมาหรอ นะครับ เราจะได้ตอบได้ถูกว่าอาการเราเป็นยังไงนะ หมอก็จะมี2คำถาม หรือคนอื่นก็จะมี2คำถามเมื่อเห็นเราสีหน้าไม่ดี หรือมีอาการไม่ดีนะครับ เช่น What's the matter with you? What's the matter with you? What's the matter with you? หรืออาจจะถามได้ว่า What's wrong? What's wrong? ตัว W เราไม่ออกเสียงนะครับ What's wrong with you? What's wrong with you? นะครับ เกิดอะไรขึ้น คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เนาะ What's wrong with you? เมื่อมีคนเห็นคู่สนทนาเห็นว่าเรามีสีหน้า มีท่าที มีอาการที่ไม่โอเค เขาจะถาม What's the matter with you? What's wrong with you? นะครับ เรามาดูสถานการณ์อันแรกคือ What's the matter with you? นะครับ What's the matter with you? รู้สึกเจ็บหัว รู้สึกปวดศีรษะจังเลยอ่ะ จะบอกเขาได้ว่า I have a headache. I have a headache นะครับ นักเรียนดูตรงนี้ก่อน เวลาเราจะบอกนะครับว่าเรามีอาการอะไร เราใช้สำนวน I have a ตามด้วยอาการนะครับ ตามด้วยอาการใช่หรือไม่ ตามด้วยอาการ I have a headache.
มาจากคำว่าอะไรเอ่ย head ที่แปลว่าทำไมลูก ศีรษะ ศีรษะ หรืออะไรนะ หัวของเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมีกับอีกคำหนึ่งคำว่า ache ache ตัวนี้ค่ะ ache แปลว่าความเจ็บปวดนะครับ ความเจ็บปวด เพราะฉะนั้นเอาสองคำมารวมกันก็จะได้คำว่า headache ที่แปลว่าปวดปวดศีรษะหรือปวดหัวนั่นเอง I have a headache นะครับ I have a headache ต่อไป What's the matter with you? What's the matter with you? อาการนี้คืออาการเจ็บอะไรลูก เจ็บหลังนะครับ หลังก่อน เอาคำว่าหลังมาก่อน หลังภาษาอังกฤษก็คือ back back คือหลังใช่ไหมครับ หลังของเราเนี่ย back เนาะ เจ็บปวดเมื่อกี้ครูสอนไปคือคำว่า ache ache เพราะฉะนั้นเอามารวมกันได้คำว่า backache I have a backache. I have a backache นะครับ มีอาการปวดหลัง นั่นเอง ต่อไปอาการต่อไปนะครับ อันนี้เจ็บท้อง What's the matter with you? What's the matter with you? รู้สึกเจ็บท้องแต่ไม่รู้จะบอกยังไงนะครับ ท้องภาษาอังกฤษว่า stomach stomach นะฮะ stomach แปลว่าท้อง ท้องของเรานี่นะครับ รวมกับคำว่า ache ที่แปลว่าเจ็บปวดเมื่อกี้ใช่ไหม ได้ว่า stomach ache I have a stomach ache. I have a stomach ache นะครับ มีอาการปวดท้อง Next เจ็บฟันนะครับ ปวดฟัน ฟันเอาคำว่าฟันมาก่อนคำว่าอะไรนะ tooth ใช่ไหม tooth นะครับคือฟัน อันนี้ฟันกี่ซี่ครับ ฟันหนึ่งซี่ แต่ถ้า teeth teeth ฟันกี่ซี่ ฟันหลายซี่นะครับ เวลาเราปวดฟันเนี่ย เราปวดฟันทั้งปากเลยหรือเปล่า หรือปวดแค่ซี่สองซี่นะฮะ น่าจะเป็นสักซี่สองซี่เนาะ เพราะฉะนั้นเราใช้คำว่า tooth tooth เนี่ยบวกกับคำว่า ache เมื่อกี้เลยที่แปลว่าความเจ็บปวด เพราะฉะนั้นจะได้คำว่า toothache I have a toothache. I have a toothache. Toothache นะครับ มีอาการปวดฟัน ต่อไปนะครับคำนี้เจ็บหูนะครับ เจ็บหู หูภาษาอังกฤษคือ ear หู เจ็บเหมือนเดิม ache ความเจ็บปวดนะครับ เพราะฉะนั้นเอามาบวกกันได้ว่า I have an earache. I have an earache. นักเรียนดูตรงนี้ให้ดีนะครับ ครูไม่ใช้ a แล้ว ครูใช้ an แทน เนื่องจากคำต่อมาเรามันขึ้นต้นด้วยตัวนะครับ ตัว e ซึ่งเป็นสระในภาษาอังกฤษนั่นเอง ถ้าเราคำที่ขึ้นต้นด้วยสระภาษาอังกฤษเราต้องใช้ an เราไม่ใช้ a เนาะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้จะได้ว่า I have an earache. I have an earache. Next. What's the matter with you? What's the matter with you? คุณมีอาการยังไงหรอ รู้สึกเจ็บคอใช่ไหมลูก หมดละคำว่า ache มีแค่นั้นนะครับ ที่เจ็บคอเราใช้คำอื่น เราใช้คำว่า sore throat มันมาจากสองคำที่รวมกันลูกคำศัพท์ลงไปนะครับ sore ตอนนี้แปลว่า เจ็บ แสบ อะไรอย่างเงี้ย เจ็บ แสบ ต่อไปมีคำว่า throat throat นะฮะ throat ตัวนี้แปลว่าลำคอ แต่เวลาเราเจ็บคอเนี่ย เราไม่ได้เจ็บข้างนอกใช่ไหมครับ เราเจ็บด้านใน เราเจ็บลำคอ sore throat sore throat รู้สึกมีอาการเจ็บคอ I have a sore throat. I have a sore throat. Next, what's the matter with you? What's the matter with you? อันนี้มีอาการไอนะครับ ไอภาษาอังกฤษเรียกว่า cough cough. I have a cough. I have a cough นะครับ มีอาการไอ ต่อไป นี้มีอาการอะไรเอ่ย เป็นหวัดนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า I have a cold. I have a cold. I have a cold. Cold เนี่ยแปลว่าหนาวเย็น เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนเป็นหวัด นักเรียนจะรู้สึกหนาวเย็นเป็นอันดับแรกใช่ไหมครับ รู้สึกหนาวเย็น I have a cold. หลังจากนั้นอาจจะมีอาการเป็น fever ก็ได้ อาการมีเป็นไข้ตัวร้อนนะครับ I have a fever. Fever fever นะฮะ I have a fever ตัวร้อนเป็นไข้นั่นเอง fever. Next หรือบางคนอาจจะเป็นหนักๆเลยนะครับ อาจจะเป็นไข้หวัดเลยก็ได้ flu. I have a flu. I have a flu. อันนี้คือร้อนเป็นไข้ตัวร้อนใช่ไหมครับ อาจจะมีอาการสั่นเนาะ ไม่สบายตัวร้อนนะครับ ไม่ลดสักที I have a flu.
ต่อไป น้ำมูกไหล วันนี้รู้สึกคัดจมูกน้ำมูกไหลจังเลยไม่รู้จะพูดเป็นภาษาอังกฤษนี้ได้ยังไงนะครับ อาจารย์ขอนำเสนอคำว่า runny nose. I have a runny nose. นักเรียนรู้จักคำว่า run ละ ใช่ไหม นักเรียนรู้จักคำว่า run ที่แปลว่าอะไรลูก วิ่ง ทีเนี้ยคำว่า runny แปลว่าไหล ก็ได้ หยดก็ได้นะครับ runny nose runny nose ไหลออกมาจากจมูกนี่ก็คืออะไร น้ำมูก I have a runny nose. I have a runny nose. มีน้ำมูกไหล แต่ทีนี้ออกมาจากจมูกเหมือนกัน แต่ไม่ใช่อะไรไม่ใช่น้ำธรรมดาละ แต่เป็นเลือดลูก เป็นเลือด เลือดภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ blood blood คือเลือด ใช่ไหม blood คือเลือดนะครับเลือดออกมาจากจมูกต้องมีคำว่า nose เนาะจมูก nose เพราะฉะนั้นคำนี้นะครับเลือดกำเดาไหลภาษาอังกฤษเรียกว่า bloody nose bloody nose. I have a bloody nose. ฉันมีเลือดกำเดาไหล I have a bloody nose. I have a bloody nose. อาการต่อไปนะครับ อาการสุดท้ายแล้วนะครับ เรามีอาการท้องเสีย เนื่องจากไปกินอะไรมาสักอย่างนี่แหละ แล้วผิดสำแดงนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถบอกได้ว่า ฉันมีอาการท้องเสีย I have a diarrhea. I have a diarrhea. ออกเสียงนะครับ di d i di a r r นะครับ di ใช่ไหม r A R H E A ออกเสียงว่า rea ลูก เพราะฉะนั้นนะครับ เน้นตัวนี้เนาะเน้นคำว่า rea ครูจึงออกเสียงได้ว่า diarrhea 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 นะครับ คืออาการท้องเสีย I have a diarrhea. I have a diarrhea นะครับมีอาการท้องเสีย ทีนี้เรามาทบทวนกันดีกว่าว่าวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับ health problems ในเรื่องอะไรไปบ้าง คำศัพท์คำที่หนึ่งเอาตระกูล ache ก่อนนะครับ I have a headache. I have a headache. ฉันมีอาการปวดศีรษะ I have a backache. I have a backache. ฉันปวดหลัง I have a stomachache. I have a stomachache. ฉันปวดท้อง I have a toothache. I have a toothache. ฉันปวดฟัน I have an earache. I have an earache. ฉันปวดหู ฉันเจ็บหู I have a sore throat. I have a sore throat. ฉันเจ็บคอ I have a cough. I have a cough. ฉันมีอาการไอ I have a cold. I have a cold. ฉันเป็นหวัด I have a fever. I have a fever. ฉันเป็นไข้ I have a flu. I have a flu. ฉันเป็นไข้หวัด I have a runny nose. I have a runny nose. ฉันมีน้ำมูกไหล I have a bloody nose. I have a bloody nose. ฉันมีเลือดกำเดาไหล I have a diarrhea. I have a diarrhea. ฉันท้องเสีย เหล่านี้นะครับคืออาการที่เราจะสามารถบอกคนที่ถามเราได้ว่าเรามีอาการยังไงนะครับเนาะ What's the matter with you? เราใช้ในการถาม หรืออาจจะใช้คำว่า What's wrong with you? แล้วเราสามารถตอบอาการไปได้นะครับ อย่าลืมไปท่องจำอย่าลืมไปทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนไปนะครับ อย่าลืมจดลงในสมุด เดี๋ยวครูจะมาเช็คเนาะทีหลังนะครับ ถ้าเราเจอกัน Finally, I would like to say thank you so much for your watching and see you for the next clip. แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ Have a nice day.